อนรับ สี่เหลี่ยมนักกิจสิริสุภกิจกุล
เงินล้านซื้อบ้านซื้อรถได้แต่ซื้อสุขภาพที่เสื่อมให้ดีดังเดิมไม่ได้สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาขอเสียงดังๆหน่อยสวัสดีครับ เสียงของคนที่มีความฝันและมีความศรัทธาเพราะเราผ่านไปสองวิทยากรแล้วคือพลังแห่งความฝันและพลังแห่งศรัทธาใช่ไหมครับ คนที่มีศรัทธาในตัวเองเยอะๆจะมีพลัง สามารถที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะให้ไปสู่ความสำเร็จได้โดยเฉพาะขับเคลื่อน การทำงานพวกเราฟังแล้วจากท่านแรกวิทยากรสุดยอดของเราคุณวิมุกดา มีพลังแห่งความฝันหรือยังครับ มีหรือยังครับ ความฝันของเราจะเป็นจริงได้นั่นคือเราจะต้องมีศรัทธาในตัวเองตะกี้พิธีกรนี่บอกเล่าประวัติของผมเนี่ย จนผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฟังแล้วรู้สึกศรัทธาตัวเองไหมครับ ต้องศรัทธาตัวเองนะครับถ้าวันใดคุณหมดความศรัทธาในตัวเองคุณจะไม่มีพลังในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะสิ่งใด ถามตัวเองวันนี้มีพลังมีความศรัทธาในตัวเองไหมครับ มีไม่มี มีไม่มี ทำไมต้องตะคอกด้วย เขาถามพูดดีๆไม่ได้เหรอ <laughs> นะได้นะได้นะครับวันนี้เราต้องการดึงพลังออกมาครับวันนี้เรากำลังมีหลายคนกำลังเดินเข้ามานะมารับข้อมูลนะฮะว่าเราจะไปขับเคลื่อนสินค้ามีความศรัทธาในตัวเองต้องมีความรู้ไหมครับ มีไหม ต้องมีความรู้ด้วยเพราะว่าเวลาที่เราจะออกไปทำงานนะครับสินค้าของ ZHULIAN นะฮะเราจะไปทำงานในสินค้าขับเคลื่อนแล้วเดี๋ยวได้ PV แล้วเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายหลังทานอาหารเราก็จะมาดูว่า PV ที่ขับเคลื่อนด้วยสินค้าที่ขับเคลื่อนด้วยสินค้าออกไปเนี่ย PV เหล่านั้นจะกลับคืนมาเป็นรายได้เป็นโบนัสให้กับเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นพลังแห่งสินค้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเอาข้อมูลนะฮะแล้วเอาไปขับเคลื่อนก็คือพลังสินค้าในเรื่องของโภชนาการกับกรุ๊ปเลือด ผมจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกที่มาฟัง นะฮะเสร็จแล้วเราก็ทำไมครับเอาข้อมูลตรงนี้ไปดูแลตัวเราเองแล้วก็ไปทำงานด้วย นะเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในการดำเนินธุรกิจดีไหมครับ ความสำคัญของเลือดพวกเราทุกคนไม่ต้องถามผมเชื่อใจว่าทุกคนในที่นี้มีเลือดจริงไหม แต่จะมีบางส่วนเท่านั้นที่หน้าเลือด นะฮะทีนี้เรามาดูครับเลือดสำคัญไหมฮะ สำคัญมากเลยถ้าเราเลือดไหลออกจากกาย ไหลออกนะฮะไม่ต้องมาก ก็ถ้าไหลออกปุ๊บเนี่ยมันจะนะเกิดการบาดเจ็บไหลออกไปไม่มากก็อ่อนเพลียแล้ว นะฮะสังเกตง่ายๆคุณผู้หญิงที่มีประจำเดือนทุกๆเดือนถ้าเดือนไหนประจำเดือนมาเยอะแล้วมาหลายๆวันเพลียไหม คุณผู้ชายรู้ได้ไง ตอบแทนเขา นะฮะเสร็จปุ๊บนี่ถ้าเสียเลือดหมดตัวไหม เสียเลือดจนเสียชีวิตมีไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่เลือดสำคัญมากครับทีนี้เรื่องของเลือดนะครับแต่ละคนจะมีเลือดไม่เหมือนกัน นะฮะเราแบ่งไม่ใช่แบ่งว่าเป็นเลือดดีกับเลือดชั่วไม่ใช่นะฮะเราแบ่งตามกรุ๊ปเลือด ซึ่งกรุ๊ปเลือดเนี่ยมีหลายกรุ๊ปซึ่งแต่ละกรุ๊ปเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาพร้อมกับการเกิดของมนุษย์เรา เรามาดูวิวัฒนาการของมนุษย์เราก่อนครับแรกเกิดมาเขาบอกบรรพบุรุษของเราน่าจะเกิดมาเป็นลิง แล้วพัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็นคน นะฮะนี่คือความเชื่อของเขา นะฮะพัฒนาการของมนุษย์แต่มนุษย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เพราะเราเชื่อว่าจะมีพัฒนาการต่อจากนี้ไปอีกประมาณ500ล้านปีคนเราจะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเรายังไม่หยุดยั้งวิวัฒนาการในเรื่องของการเปลี่ยนสรีระของเรา พัฒนาการจะเปลี่ยนไปยังไงครับเราดูครับจะมีพัฒนาการค่อยๆเปลี่ยนไปครับจากลิงมาเป็นคน ต่อไปคนจะกลายไปเป็นอย่างอื่น <laughs> หลายคนก็มองคนข้างๆเฮ้ยทำไมมึงพัฒนาการเร็วจังวะ <laughs> ประธานเรามองเห็นอนาคตการไกลครับมีวิชั่นครับเลยเอาสินค้าตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะมาบล็อกพัฒนาการทางด้านสรีระไม่ให้คนกลายเป็นหมูดีไหมฮะ คือตัวไหนฮะ นั่นท่านรู้ นะฮะแต่วันนี้เราไม่พูด XX ครับเราจะพูดเรื่องพัฒนาการของกรุ๊ปเลือดเลือดอดีตนะที่ผ่านมาคนเราพัฒนาการเกิดมาตอนแรกมีกรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปแรกแล้วจึงมีพัฒนาการเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B แล้วก็เป็น AB ถัดมา เขาบอกคนแต่ละคนมีเลือดต่างกันเพราะฉะนั้นจะมีลักษณะทางชีวภาพก็คือลักษณะภายในร่างกายฮะต่างกันด้วยแล้วมันจะบ่งบอกถึงนิสัยที่แตกต่างกันความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะฮะ เอ๊ะทำไมคนนั้นนิสัยอย่างนี้ทำไมคนนั้นเขาเก่งเรื่องนี้คนนั้นเก่งเรื่องนั้นส่วนหนึ่งมาจากกรุ๊ปเลือดด้วยนะฮะ หลายๆอย่างรวมกันแต่กรุ๊ปเลือดเป็นส่วนหนึ่งครับ มีนิสัยและมีความสามารถที่แตกต่างกันผมมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งครับ นะฮะมีคน ตบมือได้ครับขนาดยังไม่ได้เล่ายังรู้สึกเลย <laughs> น่าปรบมือ <laughs> มีแจ๋วฮะคนใช้คนหนึ่งชื่อแจ๋ว ไม่รู้ทำไมคนใช้ชอบชื่อแจ๋ว ทำงานอยู่ในด้านของทหารผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้วก็มีคนท่านผู้หญิงนี่แหละเป็นคนจ่ายเงินเดือน แจ๋วก็มาบอกว่า คุณนายคะ หนูขออนุญาตนะคะ หนูจะขอขึ้นเงินเดือนหน่อยค่ะ คุณนายก็บอกว่านี่อะไรของแก เมื่อปี49ฉันก็ขึ้นให้แกครั้งหนึ่งแล้วนะ นี่มันปีอะไรแล้วเนี่ย <laughs> พูดเหมือนว่าเพิ่งขึ้นเลยนะ เนี่ยปี49ฉันก็เพิ่งขึ้นให้แกเนี่ยแกจะให้ฉันขึ้นเงินเดือนอีกแล้วเหรอเนี่ยไหนแกลองบอกซิทำไมฉันควรจะขึ้นเงินเดือนให้แกแกมีความสามารถอะไรไหนบอกซิ อ๋อคุณนายคะ หนูอ่ะเป็นคนรีดผ้าเก่งกว่าคุณนายนะคะ เออใช่กูเกิดมาไม่เคยรีดผ้าเลยอันนี้มึงพูดถูก แล้วมีอะไรที่ดีอีกควรจะขึ้นเงินเดือนคุณนายคะหนูทำกับข้าวอร่อยนะคะใครบอกมึง คุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ชายบอกหนูทำกับข้าวอร่อย เออใช่กูก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะฉันทำข้าวไม่เป็นแล้วมีอะไรอีกที่ฉันควรจะขึ้นเงินเดือนให้แก คุณนายคะ เรื่องบนเตียงหนูอ่ะเก่งกว่าคุณนายนะคะ ใครบอกมึงมึงอย่าบอกนะว่าคุณผู้ชายบอก เปล่าค่ะ ไอ้ออฟคนขับรถมันบอกค่ะ เฮ้ยทำไมออฟคนขับรถมันรู้วะ <laughs> แสดงว่าคุณนายนี่ไม่มีอะไรคนขับรถหรือเปล่า เอางี้มึงไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวกูขึ้นให้ 2,000 <laughs> เห็นไหมแสดงว่าคุณนายกับอีแจ๋วความสามารถต่างกันใช่ไหมฮะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอีแจ๋วนี่ความสามารถบนเตียงมันเก่งขนาดไหน แล้วคนกรุ๊ปเลือดไหนที่มีความสามารถเรื่องเซ็กเก่งกว่ากันอันนี้ผมก็ยังไม่ได้สำรวจ <laughs> ใครรู้แล้วบอกด้วยนะฮะว่าเลือดกรุ๊ปไหนความสามารถด้านเซ็กส์สุดยอดนะฮะเอามาดูกันต่อครับเขาบอกว่าโภชนาการที่มันเกี่ยวข้องกับกรุ๊ปเลือดยังไงมาดูโภชนาการที่ดีแปลว่าอะไรครับเขาบอกโภชนาการที่ดีก็คือว่าเรากินอะไรแล้วร่างกายตอบสนองกับสิ่งที่เรากินดีแปลว่าโภชนาการนั้นดี ในกอ กิน ส้มตำแล้วรู้สึกสดชื่นสบายดีแข็งแรงแต่นายขอกินส้มตำแล้วรู้สึกผื่นขึ้นคันท้องเสียปวดเมื่อยตัวเข้ากันไม่ได้กับส้มตำแสดงว่านายกอกับส้มตำเนี่ยโภชนาการดีเข้ากันได้แสดงว่านะฮะไม่ได้แปลว่าของอันไหนแพงแล้วดีนะ แปลว่าใครกินอาหารไหนแล้วตอบสนองดีเรียกว่าอาหารนั้นเป็นโภชนาการที่ดีสำหรับคนนั้น เราสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าเฮ้ยเรากินอะไรแล้วเรารู้สึกดีแสดงว่าอันนั้นเป็นโภชนาการที่ดีสำหรับเราเพราะร่างกายของเราตอบสนองที่ดีกับอาหารนั้น เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะฮะทีนี้มาดูครับเขาบอกว่ากรุ๊ปเลือดโดยทั่วไปเนี่ยฮะพัฒนาการก็บอกแล้วกรุ๊ป O A และ B และ AB ครับกรุ๊ป O เป็นคนที่ มีความเป็นกรดในกระเพาะสูง ลักษณะของคนกรุ๊ป O นะเป็นคนที่มีกรดในกระเพาะสูงเพราะฉะนั้นจะมีความสามารถในการย่อยอาหารพวกเนื้อสัตว์ได้ดีครับ กินเนื้อสัตว์ได้เก่งกินอาหารได้ทุกชนิด นะฮะ กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปมังสวิรัติช่วงกินเจเนี่ยนะเป็นเทศกาลของคนกรุ๊ป A เลยฮะ คือมังสวิรัติคนกรุ๊ป A เนี่ยกรดในกระเพาะน้อยท่านคุณควรหลีกเลี่ยงอาหารพวกเนื้อสัตว์กินน้อยๆกรุ๊ป A กรุ๊ป B ครับเป็นกรุ๊ป balance แปลว่า balance นะ balance คือกินได้ทุกอาหารทุกหมวดหมู่กินค่อนข้างได้หลากหลาย AB เป็นลูกผสมระหว่าง A กับ B เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีลักษณะที่คล้ายกันทั้ง A และ B ผสมอยู่ในคนเดียวกันเรามาดูต่อในเจาะลึกในรายละเอียดครับเขาบอกว่า อาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีโปรตีนที่เรียกว่าเลคตินที่แตกต่างกันในอาหารนะทุกชนิดเลยนะ ในผักก็จะมีโปรตีนผสมอยู่ด้วย นะฮะเลคตินตัวนี้เป็นสารที่อยู่ในอาหารที่เรากินแล้วมันมีความแตกต่างกันแต่มันมีหลายชนิดครับ เลคตินบางชนิดเข้ากับร่างกายของเราได้บางชนิดเข้ากับเราไม่ได้ ถ้ามันเข้ากับร่างกายของเราได้นั่นก็คือเข้ากับกรุ๊ปเลือดของเราได้กินแล้วมันจะเกิดผลด้านบวกครับแต่ถ้าเข้ากับกรุ๊ปเลือดไม่ได้เลคตินอันนั้นนะฮะอาหารอันนั้นจะแสลงเขาเรียกว่าแสลงถ้ากินแล้วเข้าได้เรียกว่าถูกโฉลกครับนะทีนี้ถ้ากินแล้วเข้ากันได้มันก็จะดีแต่ถ้าเข้าไม่ได้เกิดปัญหาครับจะรบกวนอวัยวะภายในร่างกายของเรารบกวนการย่อยรบกวนขบวนการเผาผลาญอาหารรบกวนการสร้างฮอร์โมนรบกวนการสร้างอินซูลินครับ ไปทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะไม่สมดุลแต่ถ้าเรากินอาหารที่ถูกโฉลกครับมันจะไปเสริมสร้างระบบย่อยระบบการภูมิต้านทานควบคุมน้ำหนักมีพละพลังกำลังงานดีกินแล้วสดชื่นกินแล้วไม่แก่ นั่นหมายความว่าเฮ้ยเราต้องพยายามเลือกกินครับเลือกกินอาหารที่มันถูกโฉลกนะอันไหนไม่ถูกโฉลกแสลงเราอย่ากิน นะหรือพยายามหลีกเลี่ยงมีถูกโฉลกกับมีแสลง แล้วก็มีแบบกลางๆด้วยแปลว่ากินได้ไม่แสลงแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรอันนี้ก็คือทุกคนกินได้หมดนะฮะแต่ทีนี้วันนี้เรามาดูว่าเอ๊ะอะไรที่แสลงอะไรที่ถูกโฉลกเพื่อที่เราจะได้เน้นสิ่งที่ถูกโฉลกกับร่างกายของเราดีไหมครับ ดีไหมครับ มาดูกันเลยครับสำหรับคนกรุ๊ปโอใครกรุ๊ปโอยกมือขึ้น โอ้โหเยอะมากครับปรบมือคนกรุ๊ปโอหน่อย อันนี้แหละครับคือกรุ๊ปดึกดำบรรพ์ คือกรุ๊ปที่มีตั้งแต่เกิดโลกมาเลยกรุ๊ปโอครับกรุ๊ปโอครับกรดในกระเพาะเยอะจึงมีความสามารถในการย่อยเนื้อสัตว์ได้เพราะกินเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดครับคนกรุ๊ปโอนะย่อยเก่งกินสเต็กกินเนื้อสัตว์กินไก่กินเป็ดกินหมูกินหมากินได้หมดเลยครับ <laughs> เอาหมาไม่กินนะฮะยกเว้นแถวสกลนครนะฮะต่อไปครับนมวัวชีสอันนี้ no OK แปลว่าอะไรครับคนกรุ๊ปโอไม่ควรกินชีสไม่ควรกินนมจากสัตว์เพราะร่างกายของคนกรุ๊ปโอจะไม่ตอบสนองกับแคลเซียมในนมวัว เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือกินนมแต่ไปกินนมจากพืชคือกินนมถั่วเหลืองแทนนะฮะแล้วมันไม่ตอบสนองกับกรุ๊ป กรุ๊ปโอเนี่ยนมวัวเป็นไงอ๋อกินเข้าไปมีเลือดมีลูกกรุ๊ปโอครับโอ้ยอยากให้ลูกสูงให้กินนมเยอะๆครับมันไม่สูงครับมันออกข้างกินแล้วอ้วนอย่างเดียวครับ นะฮะต่อไปครับควรกินปลาเสริมแคลเซียมอาหารทะเลกินเข้าไป ผักผลไม้ครับนะฮะบรอกโคลีคะน้าสับปะรดลูกพลับลูกพรุนอันนี้เพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญพลังงานคนกรุ๊ปโอย่อยเก่งกินอาหารได้เกือบทุกชนิดย่อยเก่งดูดซึมเก่งแต่เผาผลาญช้า เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่กินอะไรก็ได้อ้วนง่ายแต่ผอมยาก นี่คือความพิเศษของกรุ๊ปโอ ต่อไปดูนะ ว่าอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับกรุ๊ปโอครับมีอะไรบ้างแป้งสาลีนะฮะระบบย่อยจะทำให้ระบบย่อยระบบเลือดนะฮะน้ำหนักขึ้นเร็วข้อเสื่อมไวเพราะฉะนั้นแป้งสาลีโอ้ยไม่เคยกินค่ะฉันกินแต่ปาท่องโก๋คุกกี้ขนมเค้ก แป้งสาลีไม่ได้กินกินแต่ที่มันแปรรูปแล้วควรหลีกเลี่ยงนะครับนะกินได้แต่หลีกเลี่ยงอย่ากินเยอะนะครับต่อไปครับผักกะหล่ำปีไม่ถูกกับร่างกายของคนกรุ๊ปโอกินได้แต่อย่ากินเยอะถ้ากินมากกินเป็นประจำจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญของร่างกายเห็ดหอมมะเขือยาวมันฝรั่งมะเขือยาวก็ห้ามแต่ถ้ามะเขือสั้นๆกลมๆกินได้ <laughs> ต่อไปครับเครื่องดื่มครับแอลกอฮอล์ชากาแฟที่มีคาเฟอีนสูงๆหลีกเลี่ยงกาแฟโสมเราคาเฟอีนเยอะหรือน้อย เพราะฉะนั้นดื่มได้นะฮะแต่ถ้าเป็นที่มันเยอะๆในท้องตลาดเราก็หลีกเลี่ยงครับอ้าวมาดูครับอาหารเสริมที่เหมาะกับคนกรุ๊ปโอ ใครกรุ๊ปโอจำไว้เลยนะมีกาแฟโสมเร่งการเผาผลาญอาหารมีนมถั่วเหลืองมีวิตามินบีเยอะช่วยเร่งการเผาผลาญนะฮะมีเวกิเวล่า ISO 3 พวกนี้ครับเหมาะสำหรับคนกรุ๊ปโอ เฮ้ยแล้วคนที่ไม่ได้กรุ๊ปโออ่ะไม่ต้องจำใช่ไหม ไม่จำก็ได้แต่จดไว้ เดี๋ยวเวลาเราไปเจอผู้มุ่งหวังของเราข้างนอกเพอเรากรุ๊ปบีเราไม่ได้จดกรุ๊ปโอไปเราเลยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องไง วันนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจนะเราคุยแต่เรื่องเดิมยาสีฟันผงซักฟอกกาแฟอย่างเดียวแค่นี้ไป3 ครั้ง3 ครั้งกาแฟผงซักฟอกยาสีฟันครีมอาบน้ำเจอทุกเดือนเขาเบื่อไหมฮะ เขาบอกมึงไม่มีเรื่องใหม่มาพูดเหรอวันนี้เดี๋ยวเราเอาเรื่องใหม่ไปคุยกับเขาดีไหมครับ เรื่องใหม่ฮะแต่สินค้าเก่า นะเอาเรื่องใหม่ไปคุยกับเขาบอกเฮ้ยวันนี้ไปฟังเรื่องเลือดมาเธอเลือดกรุ๊ปอะไรอ๋อกรุ๊ปโอเฮ้ยเหมือนเราเลยเลือดกรุ๊ปโอ เนี่ยเขาบอกว่ามันมีของที่กินแล้วถูกโฉลกกินแล้วภูมิต้านทานจะดีเผาผลาญดีกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วไม่แก่ไวเหมาะกับคนกรุ๊ปโอกินอะไร พอดีเขากินกาแฟสมอยู่แล้วเราก็เสริมนมถั่วเหลืองกับเวกิเวล่าเข้าไปได้ไหม ถ้าจำเป็นตัวหนังสือจำยากให้จำเป็นรูปภาพนะฮะบางคนบอกจำเป็นรูปภาพจำแม่นดีครับนะบางคนบอกไม่ถนัดภาษาไทย งั้นจำเป็นรูปภาพครับนี่คือสำหรับคนกรุ๊ปโอ นะฮะกรุ๊ปโอนะฮะฉันนี้นะฮะฉันแบบนี้นะกรุ๊ปโอ <laughs> นะฮะจำได้ยังครับ ติดตาแล้วต่อไปครับในการเสียเวลาการออกกำลังกายเสริมสักนิดนึงครับ กรุ๊ปโอการออกกำลังกายเนี่ยเป็นคนเผาผลาญช้าเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายต้องอาศัยแรงเยอะๆเลือกกีฬาที่ต้องออกแรงเยอะๆครับถึงจะเผาผลาญได้เช่นกระโดดข้ามรั้ว นะฮะ นะครับยกน้ำหนัก ปิงปอง นะฮะ นะครับกีฬาอื่นๆก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะที่มันออกแรงเยอะๆฟุตบอลได้ไหมฮะ ฟุตบอลก็ได้นะฮะตีแบดได้ไหมฮะ เทนนิสก็ได้นะฮะเนี่ยคือออกแรงเยอะๆครับนะครับไม่ใช่ว่าต้องแบบตะกี้นี้เท่านั้นนะฮะอะไรก็ได้ที่ออกแรงเยอะๆบางคนบอกจ็อกกิ้งก็ได้ครับแต่จ็อกกิ้งไกลๆนานๆหน่อยนะว่ายน้ำก็ได้นะอ่ะมาดูคนกรุ๊ปเอโทษกรุ๊ปโอครับตัวอย่างของคนกรุ๊ปโอเช่นคุณ รู้จักไหมใครฮะ นี่คุณนะฮะ นี่มาโอ้น้องโอ้นะฮะนี่กรุ๊ปโอครับเห็นไหมคนกรุ๊ปโอหน้าตาดีไหมฮะ ส่วนใหญ่คนกรุ๊ปโอหน้าตาดีฮะนะฮะต่อไปนะฮะ นะฮะปุ๊บเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนะครับ นะครับดูว่าใครกรุ๊ปโออีกนะฮะ นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะฮะสไลด์ไม่เลื่อนครับเทคเชียนช่วยหน่อยครับ ขอสไลด์ถัดไปหน่อยครับ ไม่ขยับครับไม่ขยับ ขอรูปหน่อยครับขอรูปต่อไปก่อนครับ นะฮะเรามาดูว่าเลือดกรุ๊ปโอนะฮะ เลือดกรุ๊ปโอตัวอย่างของเลือดกรุ๊ปโอหนึ่งกรุ๊ปโอเนี่ยฮะจะเป็นกรุ๊ปโอจะมีลักษณะนิสัยเมื่อกี้นี่เราเห็นภาพตัวอย่างคนกรุ๊ปโอแล้วคนกรุ๊ปโอเนี่ยครับเมื่อ มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัตินิสัยเป็นคนที่มีความเสียสละ สังเกตได้ง่ายๆครับคนกรุ๊ปโอเนี่ย จะสามารถให้เลือดตัวเองกับคนทุกกรุ๊ปใช่ไม่ใช่ ใครประสบอุบัติเหตุมาต้องการเลือดคนกรุ๊ป A หากรุ๊ป A ด้วยกันไม่ได้เอากรุ๊ป O ให้ได้ไหมได้ O เนี่ยเป็นสามารถให้ได้ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคนกรุ๊ป O เนี่ยเป็นกรุ๊ปของคนที่มีความเสียสละเพราะฉะนั้นนิสัยก็คือจะมีความใจเป็นคนใจดีมีความเสียสละมีความเป็นผู้นำสูง นะมีความเป็นผู้นำสูงเพราะเดี๋ยวเรามาดูว่าในZHULIANมีใครที่มีความเป็นผู้นำเดี๋ยวผมอนุญาตดูสไลด์นิดนึงนะครับแป๊บเดียวครับ ต่อไปมาดูผู้นำครับผู้นำนะฮะเมื่อเช้านี้เราดูครับ RCD ที่มาพูดพลังแห่งความฝันชื่ออะไรครับ คุณวิมุกดาแต่คุณวิดาไม่ได้อยู่กรุ๊ปโอครับคุณชายแดนครับ คุณชายแดนเนี่ยจะอยู่เหนือคุณวิมุกดาอีกทีหนึ่ง <laughs> เห็นไหม ท่านอยู่กรุ๊ปโอฮะคนที่เป็นผู้นำอีกคนหนึ่งครับนี่ฮะอาป๋าเศรษฐศักดิ์นะฮะท่านก็เป็น มือประกันอันดับหนึ่งของบริษัทประกันมาทำZHULIANก็เป็นเอกบุรุษของZHULIANครับนะฮะคนนี้ก็เป็นนะฮะ Diamond Star อยู่เพชรบุรีคนนะเพราะฉะนั้น คนนี้ฮะ อันนี้ก็สุดหล่อนะฮะก็เป็นหนึ่งในบอยแบนด์ <laughs> หล่อมากนะฮะเดี๋ยวจะจอนดีใจนะกินข้าวไม่ลงเลยนะฮะอันนี้ท่าน อาเซียนมนตรีทัศนีบากรนี่ก็เป็นกรุ๊ปโอนะท่านผู้ชมเมื่อวานมาร้องเพลงให้ฟังก็กรุ๊ป โอโหยกรุ๊ปโอผู้นำเยอะไหมฮะ เห็นไหม Distributor of the Year นี่กรุ๊ปโอทั้งนั้นเลยฮะ นะฮะท่านสนองก็กรุ๊ปโอ ท่านอาเซียนพิมนาราจิรภาคธนิกุลก็กรุ๊ปโอครับ เห็นไหมนี่คือคนกรุ๊ปโอจะเป็นคนที่มีความเสียสละและมีความเป็นผู้นำสูงครับคนนี้ก็กรุ๊ปโอครับนี่อยู่ทางอีสาน นะอ่ะดูต่อไปเลยครับนะที่มาดูครับผ่านกรุ๊ปโอไปแล้ว นะจำได้นะกรุ๊ปโอเราจะไปแนะนำให้เขาทานอะไรรู้ยัง ต่อไปครับต่อไปกรุ๊ป A กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปมังสวิรัติกรุ๊ปนี้จะมีความเป็นกรดในกระเพาะน้อยความสามารถในการย่อยไม่ดีจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์กรุ๊ปนะฮะโดยเฉพาะนะฮะกรุ๊ป A จะมีกระเพาะมีไขมันมีกรดต่ำไม่เหมาะการทานเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงพวกปลาตาเดียวปลาจาระเม็ดปลาเนื้อขาวอันนี้แสลง กินแล้วระบบย่อยจะไม่ดีนะอาหารสำเร็จรูปที่แปรรูปไส้กรอกแฮม พวกนี้แหนมนะฮะพวกนี้หมูยอควรหลีกเลี่ยง นะฮะท่านไม่กินแต่คนอีสานบอกว่าทำไงคุณขายได้แต่คุณอย่ากิน นะฮะต่อไปครับเพิ่มเขาบอกว่าคนกลุ่มกรุ๊ป A จะเป็นคนที่มีความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจกับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมากกว่าคนกรุ๊ปอื่น จึงควรหลีกเลี่ยงอาหารที่แนะนำ ที่พูดไป นะนี่เป็นข้อมูลครับข้อมูลทั่วๆไปซึ่งเวลาเราไปหาผู้มุ่งหวังเนี่ยถ้าเจอคนกรุ๊ป A เราแนะนำแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเป็นข้อมูลกลางๆนะเขาจะรู้สึกเฮ้ยดีจังเลยมึงมีความรู้หลากหลายมามอบให้นะฮะเสร็จปุ๊บคนกรุ๊ป A กรดในกระเพาะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเพิ่มความนะฮะเพิ่มสมดุลในกระเพาะอาหารให้เขาด้วยการกินอะไรครับวิตามินซี เพราะฉะนั้นตัวแรกเลยกรุ๊ป A ครับควรกินวิตามินซีอย่างน้อยวันละ2เม็ดนะครับเดี๋ยวลงไปนะฮะรับวิตามินซีไปคนละขวดนะฮะกรุ๊ป A นะต่อไปครับกรุ๊ป A ผักผลไม้ครับที่มีผลในการต่อต้านการเกิดมะเร็งนะฮะและต่อต้านการเกิดพวกโรค เกี่ยวกับมะเร็งและทางเดินอาหารต่างๆก็มะเร็งกระเพาะอาหารและต่อต้านพวกโรคหัวใจเช่นนะฮะหอมใหญ่บรอกโคลีฟักทองแครอทผักขมกระเทียมเสริมภูมิต้านทานผลไม้ที่เหมาะเช่นสับปะรดส้มโอมะนาวก็ได้ แต่ช่วงไหนมะนาวแพงเขาบอกเช้าๆตื่นขึ้นมาน้ำอุ่นแก้วหนึ่งมะนาวครึ่งลูกแล้วบีบครับแล้วดื่มทุกเช้า แต่ถ้าท่านไม่มีเวลาจะทำน้ำอุ่นไม่มีเวลาจะหามะนาวมะนาวมันแพงลูกละ5 บาท10 บาทท่านก็วิตามินซีเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้ครับเหมือนกัน นะแล้วก็แอปพริคอตแถวบ้านมีไหมฮะแอปพริคอต ปลูกไหมฮะ ไม่มีนะมีแต่มะกอกใช่ไหมฮะแอปพริคอตนี่อยู่ใน ISO 7 ครับนะฮะเสริมประสิทธิภาพการทำงานของลำไส้ของคนกรุ๊ป A ให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นง่ายๆครับคนกรุ๊ป A ควรจะดื่มเพิ่มสมดุลในกระเพาะอาหารตัวที่เหมาะกับเขาคือวิตามินซีแล้วก็กินผักผลไม้เยอะๆก็คือทั้งหมดนี้จะอยู่ใน ISO 7 นะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงครับควรหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ ของหมักของดองแปรรูปไส้กรอกหมูแฮมนะเพราะจะทำให้เกิดโรคหัวใจและมะเร็งได้ง่ายนะไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่ากินไก่ได้ กินปลาได้แต่ไม่ใช่ปลาเนื้อขาว นะ ไม่กินปลาเนื้อขาวคือไม่กินปลาตาเดียวไม่กินปลาหิมะนะครับพูดง่ายๆปลาไหนแพงอย่ากิน นะ ต่อไปครับผู้เอครับผลไม้บางชนิดนะผลไม้บางชนิดแสลงกับเขาไม่ควรกินหลีกเลี่ยงเพราะกินแล้วท้องจะอืดครับกินแล้วระบบย่อยไม่ดีเช่นแตงโมแคนตาลูปมะละกอมะม่วงกล้วยรบกวนระบบการย่อยกรุ๊ปเอหลีกเลี่ยงพวกนี้ครับ นะใน ZHULIAN ไม่มีมะละกอไม่มีมะม่วงไม่มีกล้วยไม่เป็นไร นะฮะต่อไปครับเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมเบียร์แอลกอฮอล์พวกนี้ควรหลีกเลี่ยง สรุปครับ กรุ๊ป A ควรแนะนำอะไรเดี๋ยวเราไปเจอคนกรุ๊ป A ครับคุณแนะนำไปเลยครับให้กินวิตามินซี ISO 7โกโก้ของเราเนี่ยจะมีฟลาโวนอยด์เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดไม่ให้อุดตันหัวใจก็ดีสำหรับคนกรุ๊ป A นะนมถั่วเหลืองกินได้ทุกกรุ๊ปนะเพราะเป็นโปรตีนแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วก็ปียังพืชผักผลไม้เยอะๆต่อต้านอนุมูลอิสระกรุ๊ป A ควรรับประทาน นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสรุปเป็นภาพครับนี่คือสิ่งที่คนกรุ๊ป A ควรรับประทาน นะกรุ๊ป A นะฮะเลือกเอาครับ ตามกำลังศรัทธา ศรัทธามากก็กินมาก <laughs> นะฮะต่อไปครับ การออกกำลังกายของคนกรุ๊ป A กรุ๊ป A เหมาะกับการโยคะครับนี่โยคะนะฮะแต่เวลาเยี่ยวท่านไม่ต้องทำท่านี้นะฮะ เหมาะกับโยคะไทเก๊กลีลานะแอโรบิกตีกอล์ฟว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำแบบท่าเบาๆท่ากบครับนะอย่างเงี้ยทำไมครับเพราะคนกรุ๊ป A ไม่เหมาะกับการออกกำลังกายแบบหักโหม เพราะคนกรุ๊ป A เป็นคนเครียดง่าย คนกรุ๊ป A เป็นคนเครียดง่าย หายยาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเมียมีแฟนเป็นคนกรุ๊ป A คุณพยายามอย่าทำให้เขาสงสัย เพราะเขาจะเป็นคนคิดมากพอคิดมากแล้วเขาจะเครียด พอเขาเครียดปุ๊บนี่เขาก็เครียดนานเขาคิดตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเย็น พอถึงเย็นนะฮะเขาคิดจนถึงเวลานอนพอนอนหลับไปปุ๊บตื่นขึ้นมาเขาเครียดต่ออีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเมียมีแฟนกรุ๊ป A คุณพยายามอย่าทำอะไรให้เขาสงสัย เขาจะได้ไม่เครียด นะฮะทีนี้คนกรุ๊ป A ยกตัวอย่างครับหมอกล้อง หมอกล้องนี่รู้จักหมอกล้องไหมฮะ น่ารักไหมฮะ น่ารักไหมครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นหมอก็จะน่ารักอย่างนี้แหละครับ <laughs> ยกเว้นคนพูด <laughs> ต่อไปครับนี่ฮะคุณวิมุกดาภูทับทิมกรุ๊ปอะไรกรุ๊ป A น้องชมพู่กรุ๊ป A กรุ๊ป A สวยไหมฮะ ผู้ชายหลายคนบอกอยากย้ายมาอยู่กรุ๊ป A นะฮะหมอตุ้ยครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนกรุ๊ป A ที่เป็น Distributor of the Year ก็มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นคนเครียดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับเราก็ต้องเลือกอาหารที่เหมาะกับตัวเอง 2